สวัสดีครับ สวัสดีช่วง6 โมงแลงครับ จะกลับบ้านแล้วครับมืดตึ๊บตื้อแล้วครับ เกือบแล้วครับ เกือบตึ๊บตื้อพุ่นแล้วครับ ผมพุ่น พี่น้องครับ นี่ครับ เสี้ยนล่องกระเป๋านกอยู่ครับ ผมมาลงแล้วครับ มานำกันผ่านครับมื้อนี้บ่ได้ครับ แห้วเสี้ยนล่อง นะครับรอเสี้ยนล่องอยู่ครับ ต่างคนต่างไปเก็บนกครับ กำลังมาครับผม เป็นไดบุ เป็นแต่ไฟส่องแมบแมบมานะครับมองมาชัดอยู่ หอยเคยลงมาทั้งพะเนียดทั้งสีเนาะนี่เนาะ เป็นได
เรียบร้อย
โอ้ โอ้ก็ฝีมือเถอะวะโอ้
ยำกูอ่างเส้นกลาง
โอ้พี่น้องเซียนล่อง จัด มือละแต้มเลยครับเมื่อวานแต้มหนึ่งมื้อนี้อีกแต้มหนึ่ง เอา สวัสดี FC นะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้มานำกันสองคนครับผม พ่อผู้ใหญ่ติดภารกิจนะครับ โอ้ ลักษณะมันเป็นอย่างไรที่มันเหยียบ มันคือจังอันนั้นอยู่ มันเหยียบช่วงใด
จักเหลียว
แต่มีนกมันคือบ่คู่
มันบ่เศร้าเนาะ
เออ
ผมบ่รู้แล้วมันเหยียบทางใด
โถโถโถ
ไปเห็นได้ดิน
ขออนุญาตอาจารย์ครับเดี๋ยวลงมาเบิ่งแป๊บหนึ่งครับอาจารย์ครับ นี่แหละครับอาจารย์ครับเดี๋ยวให้เซียนล่องเพิ่น เอามาเช็คเบิ่งครับว่าเป็น ตัวผู้หรือตัวเมียครับเบิ่งเซียน โอ้ เซียนล่องฝีมือครับ เก็บมือละแต้มละแต้มเลยครับโอ้ฝีมือฝีมือครับช่วงนี้ กำลังมาแห้งครับ ก่อนเปิดเทอม เด้เพิ่นยิ้มปุยปุย <laughs> อุ้ย เบิ่งนำกันครับอาจารย์ครับ เช็คเบิ่งดู สินเขียนเอิกบ่
อย่าแม่นอยู่
<laughs> เอา
โอ้ตัวคันดิ
บ่แม่นตัวมันบินลงสักที่เซียนวานบ่เนาะ
สีเมียนบ่จักคือจะ
บินลงจากตัวผู้ตัวเถียงตัวเมียเป็นตัวบินลง
สีเมียนนะ
เป็น สรุปแล้วสินเขียนเอิก
แม่น
นกแม่ครับผมอ้าวนกแม่ก็นับแต้มแล้วครับผมโอ้ยิ้มเปื่อยๆเลยครับมันครับตัวใดนี่
มรกตครับ
เจ้ามรกตโอ้จัดเลี้ยงมือเลยตัวนี้ไหม
โอ้ยนกหมันเนาะ
โอ้นกหมานเนาะ
<laughs>
ครับผม เอาเบิ่งคักๆดู แต่เป็นนกเก่าปะนกแก่อยู่ด้วยนะ
เริ่มจะแก่มีอายุ
นกมีอายุบ่ เอา ขออนุญาตนะครับหยุดคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับอาจารย์ครับมืดแล้วครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีแม่งกับผมกับเซียนล่องครับ ขออนุญาตไว้เพียงซ้ำนี้ครับผมเซียนล่องสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ